สถานที่มึงแล้วไง แต่มึงไปจับเด็ก เขาน่าจะมีพ่อมีแม่นะ ไอ้นรก
นี่สมควรตาย
เฮ้ย
แกรีบออกไปซะ
เฮ้ย เร็ว เฮ้ย จะลากเด็กไปไหน ทักทายคนดูที่เคารพรักทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 6:52 นาทีนะครับ ซึ่งจะ 1 ทุ่มแล้วนะครับ ผมกำลังจะเดินทางกลับบ้านหลังจากที่ผมเนี่ยกับน้อยได้ไปจับตัวไอ้ปอบทิศได้จนสำเร็จนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะเดินทางกลับบ้าน ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้กลับทางประจำที่ผมสัญจรไปมา วันนี้เนี่ยผมได้ลัดจะกลับบ้านไปอีกทางหนึ่งนะครับ และระหว่างทางที่ผมกำลังจะกลับบ้านเนี่ยผมได้ยินเสียงสะอื้นหรือว่าเสียงสวดประหลาดเนี่ยดังมาจากบ้านหลังนู้นนะครับ ซึ่งด้านหน้าผมเนี่ยมีบ้านหลังหนึ่งนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ ผมได้ยินเสียงสวดมนต์ประหลาด หรือว่าเสียงสะอื้นเด็กเนี่ยดังมาเป็นระยะระยะ ผมนั่งฟังได้สักพักแล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าไอ้เสียงที่มันสะอื้นมาเนี่ยเป็นเสียงเด็กหรือว่าเป็นเสียงสัตว์กันแน่นะครับ เดี๋ยวทุกคนผมจะเข้าไปดูกันนะครับ ว่าเสียงที่ผมได้ยินเนี่ยมันเป็นเสียงอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูให้ชัดเจนกันเลยนะครับทุกคน ด้านหน้านู้นเนี่ยมันจะมี เหมือนกับว่าน่าจะเป็นบ้านสองชั้นนะครับ เดี๋ยว มันมีเสียงสวดประหลาดดังมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับ เดี๋ยวฟังกันนะครับ มีเสียงสะอื้นแล้วก็เสียงสวดมนต์ดังมาเป็นระยะระยะนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายให้ทุกคนดู หรือว่าทุกคนฟังกันใกล้ๆบ้านนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังเปิดไฟไม่ได้นะ เดี๋ยวทุกคน มีเสียงสะอื้นแล้วก็เสียงสวดมนต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันนะครับ ฟังกันนะครับทุกคน ทุกคนลองฟังกันนะครับ เดี๋ยว ผมจะเข้าไปถ่าย เข้าไปใกล้ๆบ้านนะครับ เดี๋ยวจะย่องไปเบาๆนะครับ โอ้ น่ากลัวมาก ขออภัยนะครับ ที่ผมเนี่ยเปิดไฟไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยครับ โอ้ จริงๆด้วย เฮ้ย ใครทำอะไรข้างในนั้น เฮ้ย
เอ็งมาพังพิธีข้า
อะไร พิธีอะไร
กำลังบูชาเด็กคนนี้
บูชาเด็กอะไร เฮ้ย น่ะ มันบอกว่ามันบูชาเด็ก
ข้าคิดแล้วว่าต้องมีมนุษย์เข้ามาที่นี่
เฮ้ย
แกมาขัดขวางพิธีบูชาเด็กอย่างนี้ได้ไง
เฮ้ย
มึง
เฮ้ย มึงทำอะไรกัน เฮ้ย มึงทำอะไรกัน
แน่
เฮ้ย มึงปล่อยเด็ก เฮ้ย เฮ้ย มึงทำอะไรเด็กวะ ฮะ
ไม่เกี่ยว มึงออกไป
กูไม่ออก
นี่มันสถานที่ของกู
สถานที่มึงแล้วไง แต่มึงไปจับเด็ก เขาน่าจะมีพ่อมีแม่นะ ไอ้นรก
เด็กนี่สมควรตาย
เฮ้ย
แกรีบออกไปซะ
เฮ้ย เร็ว เฮ้ย จะลากเด็กไปไหน
เด็กนี่ไม่รอดแน่
เฮ้ย
เอ็งอย่ามายุ่ง
ทุกคนผมเข้าใกล้มันไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเข้าไปใกล้มันเนี่ย มันสังหารเด็กแน่นอนเลยนะครับ เฮ้ย
เอ็งอย่าเข้ามา
เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับ เฮ้ย คุยกันดีๆก่อน
ข้ากำลังทำพิธี แกจะเข้ามาขัดขวางทำไม
ขัดขวางอะไร กูแค่ได้ยินเสียง แล้วกูก็เดินตามมา แค่นั้นเอง
นี่มันที่ของกู
ปล่อยเด็กไป
กูไม่ปล่อย
ผมไม่คิดเลยว่า สถานที่ตรงนี้จะมีบ้านร้างอยู่ด้วยนะครับ
พิธีกูใกล้สำเร็จแล้วเชียว ถ้าไม่มีมึงมาขัดขวาง
พิธีอะไร มึงปล่อยเด็กเถอะ ไร้สาระ พิธีอะไรของมึงวะ อย่าไปทำเด็กอย่างนั้น โอ้ ลูกเต้าเหล่าใครโดนจับวะเนี่ย
เอ็งอย่าตุกติก
ไอ้หนู เดี๋ยวลุงจะช่วยเอ็งให้ได้ ทุกคนผมต้องขออภัยในความไม่สะดวกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ขาตั้งกล้อง ผมก็ไม่ได้เอามานะครับ เฮ้ย มึงปล่อยเด็กดิ
มึงอย่าเข้ามา
โอ้ ผมเหยียบเข้ากับไข่ไก่ด้วยนะครับ เฮ้ย
มึง เด็กนี่ไม่รอดแน่
โอ้ เหม็นมากเลย
มึงรีบไป
เฮ้ย มึงปล่อยเด็กดิ ไอ้ระยำ บอกให้มึงปล่อยเด็ก
อย่างั้นเด็กนี่ไม่รอดแน่ ถ้ามึงตุกติก
เร็ว
ไป เด็ก ไปตามกูมา
เฮ้ย มึงจะเอาเด็กไปไหน
กูจะไปเอาไปทำพิธีกรรมที่อื่น มึงอย่าตามมา
ผมใจร้อนไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมใจร้อนหรือว่ารีบร้อนยังไงเนี่ย ถ้าเข้าไปเนี่ย มันน่าจะเอามีดแทงเด็กนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ย ไม่เข้าไปช่วยเด็ก มัวแต่ถ่ายคลิปนะครับ เฮ้ย มึงปล่อยเด็ก
มึงอย่ายุ่ง
บอกให้มึงปล่อยเด็กดิ มึงไม่ปล่อยใช่ไหม
จะไม่ปล่อย
งั้นถ้ามึงไม่ปล่อย
กูจะปล่อยก็ต่อเมื่อพิธีกรรมกูสำเร็จ
พิธีกรรมอะไรของมึงอีก ปล่อย
มึงมาขัดขวางกูได้ไง
เฮ้ย ไม่เป็นผล เฮ้ย
เอ็งมีของดีเลยวะ
มึงก็ดีไม่แพ้กับกูเนี่ยแหละ ถือว่า
ข้าทำอะไรเอ็งไม่ได้เลย
ไม่ธรรมดา เฮ้ย มึงปล่อยเด็กดิวะ
งั้นเด็กนี่ตาย
มึงปล่อยเด็ก เฮ้ย
เด็กนี่ไม่รอดแน่
อย่านะเว้ย
มึงออกไป
กูออกไปให้ก็ได้ แต่มึงต้องปล่อยเด็ก มึงจะเอาพิธีกรรมอะไรวะ มึงจะเอาเด็กไปทำอะไร
มึงไม่ต้องรู้
ผมเข้าไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเข้าไปเนี่ย มันใช้ก้อนหินเนี่ยทุบร่างเด็กแน่นอนนะครับ เฮ้ย คุยกันดีๆก่อน
มึงจงรีบกลับไป กูอยู่ที่นี่มานาน ถ้ามึงไม่รีบกลับ
มึงจะอยู่นาน
แน่
หรือไม่นาน แต่มึงไม่ควรทำแบบนี้ เราเจรจากันก่อนได้ มีอะไรก็ค่อยๆคุยกัน คนเหมือนกัน อย่าเอาความหัวร้อนเนี่ยมาใช้เลย เฮ้ย อย่านะเว้ย
ข้าไม่สน
มึงอย่านะ
เด็กนี่ไม่รอดแน่
เฮ้ย มึงอย่านะเว้ย คุยกันดีๆก่อน เฮ้ย
ไป บอกไปกี่รอบแล้ว
กูยังไปไม่ได้หรอก ถ้ามึงยังไม่ปล่อยเด็ก
มึงลองมาสู้กูสักตั้งไหม
กูไม่ว่างมาสู้กับมึงหรอก กูต้องรีบกลับบ้านอีก มึงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสายตาของกูอยู่แล้ว มึงปล่อยเด็กเถิด
กูจะไม่ยอมปล่อย ถ้ากูยังทำพิธีกรรมยังไม่สำเร็จ
มึงปล่อยเด็กเถิด มึงเชื่อกู มีอะไรค่อยๆคุยกัน ใจเย็นๆ เฮ้ย ไอ้หนู ออกมา เร็ว บอกแล้ว มึงเป็นใคร ที่ไหนก็ไม่ได้สนอยู่แล้ว ฮะ เฮ้ย อย่าตุกติก
มึงไป
เฮ้ย ไอ้หนู เฮ้ย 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 มันโดนแทง มันโดนแทง ไอ้หนู ถอยมาก่อน มันทำอะไรเอ็งบ้าง บอกลุงหน่อย มันทำอะไรเอ็งบ้าง
ตามหนูไป
ฮะ ซ้อมมันแม่งเลย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เฮ้ย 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 หมอบลง ไอ้ปอบ มึงเป็นปอบหรือว่าอะไรกันเนี่ย เฮ้ย ฮะ ไอ้หนู ถอยออกมาก่อน เฮ้ย เงียบปากซะ
มึงทำให้กูเป็นแบบนี้
เฮ้ย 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 แม่ง เฮ้ย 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 พอ พอ เดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวมันตาย ถอยออกมาก่อน เฮ้ย มึงเป็นใครวะ ไอ้หนู เอ็งเอามีดนี่ไป ถามมัน เมื่อตะกี้ ลุงแทงโดนมันที่บ้าน เฮ้ย ไม่ใช่ แทงเข้าที่ท้องมัน เฮ้ย นั่นแหละ เด็กคนนี้น่าจะแค้นนะครับ ผมขาวมากเลยนะครับ นั่นแหละ ถ้ามันทำไม่ดีกับเอ็ง เอ็งก็ต้องทำมันคืน ทำร้ายฟรี มันไม่มีอยู่หรอก มึงจำไว้ นั่นแหละ เฮ้ย มันนิ่งแล้ว เดี๋ยวไอ้หนู น่าจะเป็นพวกมันกำลังมานะ เดี๋ยวเรารีบไปกันก่อนไหม ทิ้งร่างมันไว้ตรงนี้แหละ ไปทางนี้ ไอ้หนู พวกมันกำลังตามเรามา มันไม่ได้มีคนเดียวใช่ไหม ไป เดี๋ยวทุกคน ผมจะรีบไปส่งเจ้าหนูคนนี้เนี่ย ให้ถึงบ้านของเขาเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับทุกๆคน